สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนบัญชี ไอ จี ส่วนตัวของเราให้เป็นบัญชีธุรกิจหรือบัญชีมืออาชีพนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ขั้นแรกไปที่ ไอ จี ของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงที่รูปโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างครับ กดไปเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดตรงที่ขีดสามขีดมุมขวาบนนี่นะครับ ตรงขีดสามขีดมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เรากดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ฟันเฟืองอันแรกเลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ให้เรานะครับมาดูตรงคำว่าประเภทบัญชีและเครื่องมือนี่ครับ ประเภทบัญชีและเครื่องมือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็กดคำว่าเปลี่ยนไปใช้บัญชีมืออาชีพตรงนี้เลยนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับเราก็สามารถติ๊กเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ อันนี้นะครับ เช่นเนี่ยครับ นักดนตรีบล็อกเกอร์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ให้มันแสดงหน้าโปรไฟล์ของเราก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็กดเสร็จเลยนะครับ แล้วก็บางคนนะครับอาจจะเป็นธุรกิจนะครับ ให้เรามาติ๊กเป็นธุรกิจแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับให้เรากดถัดไปนะครับ แล้วก็กดไม่ใช่ตอนนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นบัญชีมืออาชีพนะครับ หรือบัญชีธุรกิจแล้วนะครับ แล้วถ้าใครนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนคืนนะครับ ให้เรากดตรงที่ขีดสามขีดมุมขวาบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็กดตรงเครื่องมือธุรกิจและการควบคุมตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับมากดตรงคำว่าเปลี่ยนประเภทบัญชีนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ แค่นี้นะครับก็จะกลับมาเป็นบัญชีส่วนตัวแล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนบัญชี ไอ จี ส่วนตัวให้เป็นบัญชีธุรกิจ หรือว่าจะเป็นบัญชีธุรกิจแล้วก็กลับมาเป็นส่วนตัวนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ